ผู้ชายแบบไหนคู่ควรที่คุณจะรักข้อ 1 รักผู้ชายที่ให้เวลาคุณ เวลาเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าสาวๆเนี่ยมีแฟนใช่ไหมคะ แล้วแฟนคุณเนี่ยเขาให้เวลาคุณนะคะ เขาลำดับความสำคัญเรื่องเวลาให้กับคุณเนี่ยเป็นอันดับแรกนะคะ ไม่ว่าจะเทศกาลอะไรเนี่ยเขามาหาคุณเป็นคนแรกเสมอนะคะ และเขาพาคุณไปเที่ยวไปกินข้าว ถึงแม้ว่าจะไม่ออกไปข้างนอกก็ตาม เขาก็พาคุณแบบว่าดูหนังอยู่ที่บ้านทำกับข้าวอยู่ที่บ้าน ผู้ชายที่ให้เวลาคุณเนี่ยสมควรที่จะเป็นคนรัก และก็มอบหัวใจให้นั่นเอง แต่ถ้าผู้ชายที่เขาไม่ให้เวลาคุณนะคะ คุณอยากเจอเขาก็อ้างว่าเขายุ่งมากเขางานยุ่งนู่นนี่นั่น เขาให้เวลากับงานเป็นอันดับแรกผู้ชายแบบนี้ ถ้าคุณอยู่ด้วยแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกเศร้าใจทุกข์ใจแน่นอนค่ะ ดังนั้นแล้วรักผู้ชายที่ให้เวลาคุณเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะสาวๆ ข้อ 2 รักผู้ชายที่คุณรู้สึกปลอดภัยที่ได้อยู่ด้วย ความรู้สึกของเราเนี่ยจะบอกเราเองนะคะ เวลาที่สาวๆเนี่ยคบกับผู้ชายคนนึงอยู่ คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะไปในสถานที่ที่แบบเปลี่ยวกลางคืน หรือแม้กระทั่งอยู่บ้านกลางคืนด้วยกันเนี่ย2 ต่อ 2นะคะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณปลอดภัยมากๆเลย คุณรู้สึกว่าเขาสามารถที่จะปกป้องคุณได้ คุณรู้สึกว่าเขาเป็นฮีโร่ของคุณนั่นเองนะคะ ผู้ชายแบบนี้สมควรที่คุณจะให้หัวใจ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับผู้ชายคนไหนแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณกลัวมากๆเลย คุณรู้สึกว่าคุณไม่ปลอดภัย เขาแบบว่าไม่ได้เป็นคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วเนี่ย คุณรู้สึกสบายใจ ผู้ชายแบบนี้ไม่สมควรที่จะให้ความรักแล้วก็ให้หัวใจนั่นเองค่ะ ข้อ 3 รักผู้ชายที่ทำให้คุณหัวเราะ ข้อนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าเรื่องแบบว่าด้านจิตใจของเราเนี่ยมันต้องดีด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นแล้วถ้าเราอยู่กับผู้ชายคนไหนเขาทำให้เรายิ้ม เขาทำให้เราหัวเราะอยู่เสมอ คุณอยู่รอบๆตัวเขาเนี่ย คุณรู้สึกว่าอุ๊ยคุณมีความสุขมากๆ คุณหัวเราะแบบอย่างที่แบบไม่เคยเป็นมาก่อน อยู่กับคนอื่นแล้วคุณไม่ได้หัวเราะไม่ได้มีความสุขแบบนี้ ดังนั้นแล้วจงมอบหัวใจมอบความรักให้กับผู้ชายที่ทำให้คุณรู้สึกหัวเราะแล้วก็มีความสุขอยู่เสมอ แตกต่างจากผู้ชายอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าคุณเจอหน้าทีไรคุณจะรู้สึกว่าคุณไมเกรนขึ้น คุณเครียด คุณต้องกินยาแก้ปวดหัว คุณรู้สึกว่าเขาแบบเครียดๆตลอดเวลา พูดอะไรตลกด้วยเนี่ยเขาก็ไม่หัวเราะ ผู้ชายแบบนี้อยู่ได้แล้วไม่มีความสุขนะคะ สภาพจิตใจคุณเนี่ยจะย่ำแย่แล้วก็ดาวลงแน่นอน ดังนั้นแล้วอยู่กับคนที่ทำให้คุณยิ้มหัวเราะเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าโอ๊ยชีวิตนี้ช่างแบบว่าเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆเลยที่เลือกคู่ที่ใช่นั่นเองค่ะ ข้อ 4 รักผู้ชายที่มองว่าคุณสวยอยู่เสมอนะคะ ความสวยหรือว่ารูปลักษณ์ภายนอกของเราเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ จิตใจของเราเมื่อเราคบกับแฟนเราแรกๆใช่ไหมคะอะไรก็ดู perfect ไปหมดนะคะแต่ถ้าผู้ชายประเภทที่เขารักคุณจริงๆนะคะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนคุณอาจจะอ้วนขึ้นนั่นแหละคุณอาจจะแบบอายุเยอะขึ้นใช่ไหมคะแต่เขาก็ยังคงรักคุณเวลาที่คุณไม่แต่งหน้าเวลาที่คุณแบบมวยผมขึ้นแบบหลวมๆอะไรแบบนี้หรือว่ากำลังแปรงฟันใช่ไหมคะเขาจะมองว่าคุณสวยอยู่เสมอผู้ชายแบบนี้สมควรที่จะให้หัวใจเพราะว่าเขารักที่คุณเป็นคุณเขารักในหัวใจของคุณไม่ใช่รูปร่างหน้าตาของคุณนั่นเองค่ะแตกต่างจากผู้ชายอีกประเภทหนึ่งนะคะที่แบบว่าตอนแรกคุณก็สวยใช่ไหมคะพอผ่านไปคุณอาจจะแบบกินเยอะหรือว่าอายุคุณเนี่ยอาจจะแบบเยอะมากขึ้นเขาก็แบบเริ่มมองหาสาวอ้อๆนะคะมาแทนที่คุณผู้ชายแบบนี้ไม่ซื่อสัตย์ไม่ได้รักคุณจริงๆนะคะเขาไม่ได้รักคุณที่หัวใจนั่นเองค่ะข้อ 5 รักผู้ชายที่ต้องการให้คุณอยู่เติมเต็มความฝันของเขาผู้ชายที่เราคบนะคะเขาอาจจะเล่าเป้าหมายของเขาเนี่ยให้คุณฟังความฝันว่าเขาอยากจะมีบ้านหลังใหญ่โตนะอยากจะมีรถหรูหราอยากจะมีธุรกิจอยากจะมี passive income เขาเล่าแล้วเขาก็แบบว่าอยากให้คุณเนี่ยอยู่ข้างๆคอยเป็นกำลังใจคอยเชียร์เขาคอยเติมเต็มความฝันของเขาผู้ชายแบบนี้นะคะเขาจะยืนอยู่ข้างๆคุณเสมอและเขาอยากให้คุณเนี่ยอยู่ข้างๆเขาในวันที่เขาเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะผู้ชายแบบนี้เขา plan อนาคตข้างหน้าไว้กับคุณเรียบร้อยแล้วผู้ชายแบบนี้สมควรที่สาวๆจะให้หัวใจจะให้ความรักนั่นเองนะคะถ้าเกิดว่าสาวๆเจอผู้ชายตาม5ข้อที่ครูได้พูดมานะคะให้คุณรักผู้ชายแบบนั้นมอบหัวใจให้ผู้ชายแบบนั้นแต่ถ้ายังไม่เจอนะคะอย่าเพิ่ง settle อย่าเพิ่งปักหลักอย่าเพิ่งคิดว่าเอ้ยฉันขึ้นคานหรือเปล่าฉันจะแก่เกินไปหรือเปล่าฉันคงได้แค่นี้อย่าพึ่งนะคะรอจนกว่าจะเจอตามข้อที่คุณนุชพูดมาแล้วคุณค่อยรับรักผู้ชายคนนั้นเป็นแฟนแล้วก็มอบหัวใจให้ผู้ชายคนนั้นนั่นเองค่ะด้วยรักจากคุณนุชนะคะที่ปรารถนาที่จะให้สาวๆทุกคนเจอผู้ชายที่ดีเจอผู้ชายที่รักคุณจริงๆนั่นเองค่ะ